ตึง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  แก นางร้องไห้ของแกทำให้ฉันอย่างฉันไปปล้แต่พี่จะปล่อยแก แล้วมันทำไม ยังไงต่อ ฉันแค่อยากจะฆ่าแก แกรู้ไหมไอ้พระเจ้าดาบมันกำลังหลอกแกอยู่ หลอกว่าอะไรก็เตะ มันกำลังหลอกแก เอือ มันกำลังหลอก มันหมายถึงอะไรนะ พลังนี้พระเจ้าดาบให้มาสินะ แต่มันรู้ได้ไงว่าพระเจ้าดาบให้พลังนี้กับฉัน ช่างเลยแล้วกัน ว่าแต่พระเจ้าดาบมันหายไปไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวพูดผิดท่านหายไปไหนวะ ไอ้เจ้าโง่เอ้ย ฮะ พระเจ้าดาบที่แกเห็น มันก็แค่ กระบี่ต่างหาก กระบี่วิญญาณ หมายความว่าไงวะ อย่างเช่นนี่มันสามารถพูดได้ใช่ไหม แล้วเสกดาบได้ มันก็แค่ความสามารถตัวจริงโหดกว่านี้เยอะ ฮะ แล้วมันพูดได้ มันก็แค่ฉันหลอกสมองแก ฉันเป็นเพียง NPC ที่ถูกส่งมาเพื่อฆ่าแกโดยเฉพาะ พร้อมตายยังไอ้โง่ ฮะ อย่างนี้เองเหรอ เข้าใจผิดมาโดยตลอด ใช่ เตรียมตายซะเถอะ อย่า เอือ แค่นี้มันจะเป็นอะไรวะ เอ้ย ลืมไปนี่ว่าแกเพิ่งให้พลังมันไป เพราะฉะนั้น ถ้าแกตายไป ฉันก็จะฆ่าแกซ้ำ แต่ถ้าแกยังรอดฉันก็จะฆ่าแก ช่างมันเถอะครับ ผมไม่ได้ให้พลังมันไป แต่ผมให้ความถึกไปทั้งไปเลยดาบสอง เอื้อ เอื้อ เอาจริงเหรอวะเนี่ย จะหมดสภาพเลยตู เอื้อ เอ้ย ชุบชีวิตก็ไม่ได้อีก ไอ้พลังนี่มันโหดเหี้ยมเกินไปแล้ว ก็อะฉันบอกไว้ก่อนนะ ลาก่อนเจ้าพวกโง่ ว่าอะ ไม่ ฮะทำไมเราไม่แข็งล่ะ อึ๊บ ได้จังหวะพอดีไอ้โง่เอ้ย น้ำแข็งมันสู้กับพลังป้องกันไม่ได้หรอเว้ยย่า อ้าวเป็นไปได้ยังไง อย่า เฮ้ยไม่ ลาก่อน เฮ้ยเดี๋ยว อาจจะเสียขาไปข้างหนึ่ง แต่ว่าก็ยังรอด เฮ้ย น้อยก็ฆ่ามันได้ ตามที่ข้าพูดเอาไว้ ถ้าลูกน้องข้าตายข้าจะเปิดซ้ำ ไอ้เจ้าโง่เอ้ย ลืมไปนี่ว่ามันมีพลังระเบิดตัวได้ลูกน้อง เดี๋ยวนะมันระเบิดได้ยังไง อย่างน้อยก็ยังรอดหน่อย พลังเนี่ยชุบชีวิตได้แต่พลังแพ้เมื่อกี้แทบจะชุบไม่ได้เลยน้ำมันยังไม่ตาย ไอ้เจ้านี่มันมีพลังสายฟ้าได้ยังไงกัน เปี้ยงทีเดียวหายไปทั้งตัว ดูสิเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ ไอ้เจ้านี่มันน่าจะโหดใช้ได้เลยแฮะ ว่าแต่มันไปหาพลังมาจากไหนวะ ช่างมันเถอะว่าแต่อันนั้นมันของจริงใช่ไหมวะน่ะไอ้ถึงไอ้ลูกบอลนี้เนี่ยนะ ที่ บอกว่ามัน ระเบิดได้อะ ดันไป เดี๋ยวเราดันเอากลับบ้านแล้วกัน อาคียา เอื้อ โอ้โห หนักจริงๆ ดันไปอีก เอื้อ ยังเอาหัวดันไป เราต้องช่วยเพื่อนให้ได้ก่อน เอาร่างกายมาด้วย ไป เดี๋ยวค่อยต่อใหม่ รับชม EP หน้า อันนั้นมันอะไรวะน่ะ ไอ้เจ้าบ้า เอามาทางนี้ทำไม เออ ขอโทษทีครับ